ไปชมละครกันเลยดีกว่าค่ะกับช่วงฮาสตรีทตอนศึกโปรโมชั่น
ありがとうありがとうคำว่าคำว่าคิโน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
あらわこれはสบาว
สวัสดีครับ
คำว่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ยไอ้เว้ย
อุ้ยตบไม่ไม่ว่ามาด่าไอ้เวยด้วยเมื่อกี้
ไอ้เว้ยไอ้เว้ย
เว้ย แปดร้อยต่อสองหมื่น
เฮ้ยเราเราเข้าหน้าร้านเขาอยู่เขาต้อง
เฮ้ยเสียงดังไงเนี่ย
เสียงแดง
เสียงดังอะไรกันเนี่ย
เสียงแดง
เออนั่นนึงเดี๋ยวเครื่องพี่รวนตอนนี้นักแสดงพี่ก็เริ่มเหลือน้อยขึ้นทุกทีแล้ว
เสียงดังอะไรกันนักหนา
เสียงหลักอะไรอ่ะ เอาของจริงอ่ะไอ้เหี้ยค่ะ ตกลงแล้วมึงจะใช้ภาษาไหนเนี่ย เสือกลับปากผมแล้ว
เสียงแดงเสียงแดงแป๊บเดียวต่อเสียงลังเนี่ย
ไอ้เด็กนี่ตัวหาของพวกเรา
โอเคสู้แล้วชกเอ้าเริ่ม
เฮ้ย เสียงดังอะไรกันนักหนาเนี่ยรถครับรถครับรถผมครับนี่ดีเลยครับรถครับ
เนี่ยแล้วก็มาบอกให้คนอื่นไม่ให้เสียงดัง
เฮ้ยจะเฉาะมะพร้าวมีดอยู่นี่ โอ้โหมือเฉาะเลยเหรอ
สวัสดีครับ
อย่าบังดิอย่าบังดิ
อะไร
เออ
เฮ้ยเขาจะมีเรื่องมีราวกันอยู่แล้วเนี่ย
ขายของขายได้อย่าบัง
ซูชิครับผม
เฮ้ยอย่ายอม
ซื้อซูชิวันนี้เราแถม ตะเกียบหนึ่งคู่
ทางนี้เลยครับทางนี้เลยครับใครซื้อผลไม้ของเราเราแถมไม้จิ้มหนึ่งอัน
เลย ยามาฮ่าครับยามาฮ่าถ้ายามาหกยามาเจ็ดไม่ใช่ต้องยามาฮ่า
เว้ย
ซื้อซูชิวันนี้แถมพ่อผมไปเลย
เออเอาไปเลย มาเลยครับใครซื้อผลไม้ผมวันนี้แถมผัวใหม่แม่ผมไปเลยครับ
เฮ้ยไอ้เว้น มีคนเดียวมีพ่อคนเดียวไม่มีผัวใหม่
เอาให้เหนือกว่ามันไว้ก่อน
อ๋อข่มมัน
พ่อเองมาทางนี้เลยครับทางนี้เลยครับ ใครซื้อเอาเอา
โอ้โหแค่โอ๊กโอ๊กจับหูพ่อใครซื้อผลไม้ เฮ้ยเราขายของกันนะเอ็งมาหาเรื่องหาราวอะไรวะ
ลูกมึงละปากดีนี่ถามหน่อยบอล
ครับพ่อ
ทะเลาะไปกับไอ้แจ๊ดบ่อย
ๆลูกนะเวลาเมาอ่ะ
ทำไม
โอเคมาสตาร์ทตั้งแต่สามทุ่มสองทุ่มก็จริงอ่ะ ไปพีคตอนหลังเที่ยงคืน
แล้วไง ลูกกูรับได้อยู่แล้วมึงพูดไปเลยลูกมันกูรับได้อยู่แล้ว
พอหลังเที่ยงคืนน่ะตีหนึ่งปั๊บเริ่มพีคใหญ่แล้ว
แล้วทำไมอ่ะ
ก็วิดีโอคอลหาคนนู้นคนนี้เรื่องนี้ไม่เท่าไหร่
เออ
ตัวพ่อมันนี่หนักเลย
พ่อด้วยเหรอ
โอ้โหพ่อนี่
พูดเลยลูก
วันไหนนี่ไม่ได้ทำอะไรตั้งกล้องไลฟ์สด เปิดคาราโอเกะร้องเพลง
ชอบร้องเพลง
ร้องเพลงร้องจนหมาแมวหนีหมดแล้ว คนข้างบ้านที่เขาฟ้องโทรแจ้งตำรวจแล้วเสียงดังออกข้างนอก
โอ้น่าอายทั้งพ่อทั้งลูก
แล้วไลฟ์สดทีนะคนดูเจ็ดแปดคน
โอ้ต้องเจ็ดแปดคนนะ
ใช่พ่อ
มาจากไหนวะ
แล้วเวลานั้นหนูขอกดขอให้เดินชาลีหน่อยมาด่าหนูอีกแล้วล่าสุดรูปมันนี่รูปมันไปแชร์สาธารณะ คนดูเป็นพันด่ารูป
อ่าแล้วทำไม แล้วทำไมไม่มึงเอาไปแชร์ทำไม
ก็อยากให้พ่อ
กูอยากให้คนดูเท่านั้น
อยากให้พ่อคนดูเยอะไง
ทีหลังอย่าได้ถีบกระเด็นเลยนะ
ไม่อยู่นะไม่อยู่นะผมก็ปิดอยู่
เออเวลา ของผมก็ปิด
ผมก็ปิดอยู่พ่อ
เฮ้ยอย่ายุ่งบ้านกู
ต่างคนต่างขายดีกว่า
เดี๋ยวดูลูกค้าเข้ามา อะไรอะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ยลูกค้ามาแล้วลูกไปดูแลแล้ว
เข้าไป
เจ๊ครับ
ฮะ
เจ๊ฮะ
หน้าตาสะสวยอย่างนี้ผมว่าผิวพรรณต้องทานผลไม้ครับ
คนอย่างเจ๊ดูเหมือนคนจีนลูกครึ่งญี่ปุ่นซูชิทางนี้ครับเจ๊ครับ
ซูชิเจ๊ผมว่ากินมาเยอะแล้วแล้วกินอร่อยอร่อยกว่านี้มาเยอะแล้วด้วย
เดี๋ยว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 ชั่วโมงเนี้ยของจะขายได้มันต้องมีโปรโมชั่นเธอมีอะไร
โอ้เจ๊ครับผมบอกเลยว่าซูชิผมมีหลายหน้าและที่สำคัญครับวาซาบิของเราครับขูดจากต้นนี่ฮะเครื่องขูดอยู่นี่ฮะ
เดี๋ยวมีแถมอะไรบ้าง
อ๋อตอนนี้นะฮะถ้าซื้อวาซื้อซูชิผมแถมวาซาบิสดๆครับ
งั้นเอาวาซาบิที่หนึ่งแล้วเราอะ
ของผมนี่ซื้อสับปะรดซื้อสับปะรดแถมแกนแถมไม้จิ้มให้ด้วยอันนี้สับปะรดอาจารย์หนูฮะลองเฉาะดูได้
ไม่เข้าสักอัน
เอาไม้จิ้มมาอันหนึ่ง
เอาไม้จิ้มอันนะครับ
ครับ จะได้เอาไม้จิ้มมาจิ้มวาซาบิกิน
อ้าวแล้วไม่เอาซูชิเหรอ
ล้อเล่น
นั่งนึกก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้ฉันคิดก่อนแป๊บหนึ่งโอ้ย
เฮ้ยเอามานี่เลยจานเอามานี่เอามาร้านเรานี่
เจ๊
ไปร้านผม
เฮ้ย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 
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว มึงแย่งลูกค้ากันอีกแล้วเจ๊ครับ สวัสดีครับอยู่ตรงนี้เจ๊ไม่ฟินแน่นอนเจ๊อย่ามาทางนี้นะครับนี่ผมมีอะไรฟินๆมาให้ดูนี่ครับ
ยังไง
ยามาฮ่าฟินครับดีไซน์หรูครับสุด modern ครับเหมาะสำหรับคนสวยๆอย่างเจ๊เลยนะครับแถมถ้าซื้อวันนี้นะครับรับประกันครับฟรีครับห้าปีครับไม่จำกัดระยะทางด้วยคุ้มสุดๆแล้ว
ห้าปี
รับประกันครับ
เอาคันหนึ่งเฉาะให้ด้วยแล้วเอากะปิมาด้วยนะ
แม่ เจ๊ไม่ใช่ผลไม้
เออไม่ใช่มะม่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอนั่งคิดก่อนจะกินอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เจ๊ทานอะไรครับผลไม้ไหมฮะ
ฮะนี่น้ำมะพร้าวอ่อนๆ
น้ำมะพร้าวนะอันนี้มะพร้าวก็น้ำมะพร้าวมะพร้าวของอาจารย์หนูเหมือนกันนะ
ชอบเลยนะ ต้องให้อาจารย์เขามาถอดของออกแล้ว เหนียวทุกลูกเลย กินอะไรดีเจ๊
ซูชิเหรอ
มะละกอแล้วกันอะ
มะละกอ
เอ้าเจ๊ ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ
เฮ้ยอะไรอะไร
เมื่อกี้เจ๊สั่งนี่ก่อนไม่ใช่เหรอ
เขายังไม่ได้สั่งอะไรเลย
ตอนแรกอะเจ๊บอกจะเอาซูชิไง
ยังเลยไอ้นี่ก็เป๊ะบทเหลือเกิน
วาซาบิเขาสั่งวาซาบิ
กูต้องเป๊ะได้เวลากูแล้ว
ยังไม่ทุ่มเลยพี่
ไม่ได้ต้องทำเวลา
เจ๊เขาสั่งผลไม้อยู่
เจ๊เมื่อกี้เจ๊สายก่อนเจ๊ต้องสั่งนั่นนะ
พูดดีๆลูกค้าฟังไม่รู้เรื่อง
เมื่อกี้เจ๊สั่งอะไรก่อนเจ๊ต้องสั่งไอ้นั่นนะ
มึงหาเรื่องกูเหรอ
ไม่ได้หาเรื่อง
ลูกค้าเขามาสั่งผลไม้มึงชวนไปกินซูชิอะไรวะ
ก็เมื่อกี้เขาสั่งก่อนไม่ใช่เหรอ
มึงขึ้นเสียงอะไรกับกูเนี่ย
ไม่ได้ขึ้นเสียงต่างคนต่างพูดเว้ย
มึงเห็นไหมกูถืออะไรเนี่ย
บางตอกูถืออะไรเห็นไหมเนี่ย
ชีคาโนคือนาคิวเด ฮิเด ฮิเด คาลา ยา
โอ้โหท่อนี้ไม่ยาวจังอะ
พ่อ พ่อจัดการมาเลย
ร้องเพลงให้พ่อ
ได้แล้ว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 
แต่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 อ้าว เจ๊เอาด้วยอ่ะ
อย่าอย่ามาทำให้ลูกค้าไขว้เขว
บ้าเปล่าเราคบกันตั้งนานแล้วยายเจ๊เอ้ยอย่าเข้ามานะ
เก่งจริงเปล่าเต้นแข่งกับพ่อไหม
โอ้โยนไปให้
อ้าวอย่าไปยอมเขาสิคะสู้เขาสิคะนะคอม
ซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.